แต่ตัวน่ไ้เธอจะติดใจจไว้เม่เจะอายึือมักนเกิว่าเป็นสตนะเเวไว้ร้เธอจะงตนัวม่แต่วนนยังมีชัวแน่เดียวก่อนเดียวก่อนไม่ชัวรู้เราจะข้าไปอค้ นี่เป็นอะไรเนี่ยแปลกมากเลยสิ่งผมดูว่าไม้มันเสียลูกไม่เสียป่ะครับไหนลองทดลองนีงแ่แหละพูดพูดใส่ไม้สิลูกหนูไยวลองพูดสิต้องพูดลูกึงถึงจะลองไม้ได้ไหนลองพูดสิลูก คอมมิดี้ขอเสียงนมาเด้อปปุ okay. Girl, wow, my my ้งจะทำให้กับปีนด้วยค่ะโอ้เต้นเก่งมากเลยเต้นเก่งมากเลยนายคอมมิดาดี้ทำไงนะพูดว่าอะไรนะมาพูดว่าอะไรนะลูกคอมมิดาดี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วลองมาทำเพลงลองมาทำเพลงทุกคนทุกค เร็วเร็วถ่าย<ช>ไมดีเลยกฟังลูกเพลสงสองเสียงเริ่มสองเส,งสีย Let's call me daddy y e a สุดยอดสุดยอดมากไฮไฟหน่อยเร็วไฮไฟ yeah โอ้โหเป็นไงล่ะ <laughs> มา์ปั๊บชมฟอมตอนท้ายครับชมฟอมตอนท้ายไม่ช่วยพ่อเลยแต่ระหวา่างเพลง เพลงร้องกันสองสามคนแน่เป็นไงเป็นไงบ้างคะในการคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตทุกเดือนครั้งครับสนุกมากจริงๆสนุกมากไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเจอทุกคนนะครับผมวันนี้สุดท้ายแล้วบีมบอกทุกๆคนค่ะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในงานแฟชั่นโชว์ของแบรนด์แบรนด์ r y เป็นแบรนด์รักโลก วันนี้มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆเฉยเลยค่ะก็ตัวขอบคุณแบร์เบอรี่ก่อนนะครับที่ชวนให้ผมมานะครับแล้วก็ได้พาลูกมานะครับเรียกว่ามาแสดงความสามารถครับมองว่าเป็นความสามารถนะกันความสามารถความสามารถค่ะสนุกมากจริงๆครับผมแล้วก็ถือว่ามีการเปิดประสบการณ์ในการแบบพาลูกมาเดินแบบนะค่ะโอ้โหทำทบฟอร์มเพิ่มมาตอนนี้อ่ะดูทำท่าทีขอบคุณครับเวลาเดินแบบเราโพ ขอบคุณครับัไงคะขอบคุณครับ